ด่ามาด่ากลับ ต๊อด ปิติ หมดความอดทน ซัดเดือดปมวัคซีน หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่กลับเลวลงทุกวัน ต๊อด ปิติสงสารคนไทย ซัดเดือดปมวัคซีน เตือนด่ามาด่ากลับ หมดความอดทนแล้วเหมือนกัน เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามอง และถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้สำหรับปัญหาเรื่องวัคซีนกับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยซึ่งจะเห็นว่าที่ผ่านๆมานั้นเหล่าคนบันเทิง คนดัง ต่างพากันออกมาใช้พื้นที่โซเชียลเป็นกระบอกเสียง และเรียกร้องวัคซีนคุณภาพให้กับเหล่าบุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนอยู่ต่อเนื่อง เช่นเดียวกับนักธุรกิจหนุ่ม ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี สามีของนางเอกสาวนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาซัดเดือดเรื่องวัคซีนที่มีไม่เพียงพอโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ต๊อด ปิติก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ปิติ ภิรมย์ภักดี วิจารณ์เรื่องวัคซีนไว้ว่า ผมว่าจะไม่ลงแล้วนะ แต่สงสารคนไทย สบค.พูดโคตรชัดว่าวัคซีนทำให้จำนวนคนตายลดลง แล้วทำไมถึงเลื่อน ทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามเป้า วัคซีนหายไปไหน รักกันมากๆหน่อยสิ เตือนไว้ ก่อนด่ามาจะด่ากลับ หมดความอดทนแล้วเหมือนกันไม่ต้องชื่นชมหรือมาซื้อของบริษัทผม ผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นสิ่งที่ดีขึ้น และนอกจากนี้หนุ่มต๊อดก็ยังได้เผยเพิ่มเติมทางช่องคอมเมนต์ไว้อีกหลายข้อความว่า ผมหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ไม่เลย เลวลงทุกวัน ผมก็รู้จักนักการเมืองอยู่เยอะ พวกเขาก็น่าจะรู้จักผมบ้าง ผมไม่ได้ท้าทายนะครับ แต่ถ้าผมมาผมก็เอา ด่านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีดบางโรงพยาบาลใช้วิธีผสมน้ำเพื่อให้ครบคน ผมขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาครับ และเมื่อผมเอาจริงก็คือเอาจริง ผมแค่อยากให้นายกแวะไปโรงพยาบาลสนามกับแผนก ICU สัก 2-3 แห่ง เผื่อจะคิดอะไรออก ผมมาจากครอบครัวใหญ่ครับ ทุกอย่างที่ผมเขียนหรือพูดไป ผมรับผิดชอบตัวเองได้ครับ ไม่เกี่ยวกับบริษัทหรือคนอื่นในครอบครัว ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวของหนุ่มต๊อดถูกแชร์ออกไปแล้วก็มีบรรดาแฟนๆ และชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่ ทั้งในเชิงที่เห็นด้วย และขอขอบคุณที่ออกมาเป็นปากเสียงเพื่อประชาชนคนไทย